สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ก็อยู่บ้านค่ะ กับหลานตัวแสบอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาหลาน
มิวขำอ่ะ
ไป จะไปไหนกันครับ
ไปเซ็นทรัลมิวขำอ่ะ
เอามาริโอขำทำไมอ่ะ
ก็ตลก
อันตี้ถ่ายอยู่มาริโอก็ขำอ่ะ
เอาใหม่สิ
เอาใหม่อะไรไม่เอาแล้ว ไปเซ็นทรัลไปทำอะไรครับ ไปทำอะไร
ไม่รู้
อ้าว ไหนใครบอกจะไปเล่นบ้านบอล
ไม่รู้
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ไหนเอาอะไรหอมมันติอ่ะ
อะไรไม่รู้ไปบ้านบน
เดี๋ยวจะพาหลานชายนะคะ ไปเล่นบ้านบอลที่เซ็นทรัล เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับด้วย
ยครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวยๆไหว้ด้วยไหว้
สวัสดีครับ
โอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เอาใหม่สิ มิวตลกกับมิวเอาใหม่สิ
ไม่เอาแล้ว
เอาสิ